ครับเริ่มกันที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางซึ่งต้องบอกว่าตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ล่าสุดอิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่เมืองหลวงของซีเรียกรุงดามัสกัสนะครับเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต3รายเมื่อวันพุธอ้างอิงจากหน่วยงานสังเกตการณ์ด้านสงคราม กลุ่มสังเกตการณ์เพื่อคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนซีเรียเผยว่านี่ถือเป็นเหตุโจมตีครั้งที่2ในรอบหลายวันซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ด้านความมั่นคงและสถานทูตต่างๆในเมืองหลวงของซีเรียตามรายงานของ AFP หน่วยงานดังกล่าวบอกว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลมุ่งเป้าแฟลตในย่านที่พักอาศัยในแมสเซซึ่งผู้นำกลุ่มเฮสบอลลาและกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านเดินทางมาพักบ่อยๆนะครับและเหตุโจมตีครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายโดย2รายในนั้นเป็นชาวต่างชาติ สื่อของรัฐบาลซีเรีย SANA อ้างแหล่งข่าวด้านการทหารที่บอกว่าอิสราเอลโจมตีทางอากาศมุ่งเป้าอาคารที่พักอาศัยในแมสเซและเผยว่ามีผู้เสียชีวิต3รายและบาดเจ็บ3ราย อิสราเอลโจมตีหลายร้อยครั้งในซีเรียนับตั้งแต่สงครามกลางเมืองปะทุขึ้นเมื่อปี 2011 มุ่งเป้าไปที่พิกัดทางการทหารและกลุ่มนักรบที่มีอิหร่านให้การสนับสนุนซึ่งรวมถึงกลุ่มเฮสบอลลา อีกด้านหนึ่งนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวในวันพุธว่าตนจะไม่สนับสนุนการโจมตีใดๆของอิสราเอลต่อที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านในการตอบโต้กรณีที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเกือบ200ลูกเข้าใส่อิสราเอลในวันอังคารและเรียกร้องให้อิสราเอลตอบโต้กลับนะครับด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างเหมาะสมผู้นำสหรัฐกล่าวในวันพุธว่าสหรัฐจะหารือกับอิสราเอลถึงสิ่งที่พวกเขาจะทำต่อไป แต่ทางสมาชิกกลุ่ม G7 ทั้งหมดเห็นชอบว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ในการตอบโต้แต่ควรจะเป็นไปอย่างเหมาะสม นักวิเคราะห์บางส่วนมองนะครับว่าการตอบโต้ของอิสราเอลอาจรุนแรงกว่าเมื่อครั้งที่อิหร่านยิงขีปนาวุธและส่งโดรนถล่มอิสราเอลเมื่อเดือนเมษายนและคาดว่าครั้งนี้อิสราเอลอาจมุ่งเป้าไปที่ สถานที่ทางนิวเคลียร์หรือคลังน้ำมันของอิหร่านนะครับในวันพุธเช่นกันกองทัพอิสราเอลยังคงติดอยู่ในสมรภูมิบริเวณพรมแดนตอนเหนือกับกลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอนโดยอิสราเอลเผยว่ามีทหารเสียชีวิต8นายนับเป็นความสูญเสียใหญ่ของอิสราเอลในการสู้รบบริเวณดังกล่าวขณะที่อิหร่านเผยในวันพุธว่าการระดมโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านซึ่งถือเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดต่ออิสราเอลนั้นสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับเว้นแต่ว่าจะมีการยั่วยุจากอีกฝ่ายก็คืออิสราเอลเข้ามานั่นเองครับคุณนพรัตน์ครับ